คือของใดก็ตามที่เป็นมงคลและเราแสดงความเป็นเจ้าของสิ่งนั้นจะส่งผลกับเรา
ครับ ครับ
รวมไปถึงของที่ไม่เป็นมงคลเช่นกัน
ครับ
อืมอืม ที่ตรงนี้อยู่ที่
โอ้ยหลายแห่ง
มีที่เยอะขนาดนี้อาจารย์ไม่ได้ไปอยู่เองเนี่ยฮะมันก็มี
ก็มันก็ส่งผลไงครับ
อืม
นับตั้งแต่เซ็นสัญญานับตั้งแต่วางเงินมันก็ส่งผลแล้ว
อืม
โดยเราเพียงแต่เป็นการเราแสดงความเป็นเจ้าของก็เหมือนฮวงซุยอ่ะเราซื้อเราฝังบรรพบุรุษแต่ไม่ได้ฝังตัวเราแต่ผลมันส่งถึงเรา
อืม อืมอืมอ๋อเหมือนอย่างที่อะไรนะเขาก้อนทองที่เขา
จินเป่า
ที่ไต้หวันใช่ไหมฮะ
ฮะก็ที่เขาบอกไงฮะว่าถ้าเอาบรรพบุรุษมาฝัง
อืม
ใช่ไหมฮะลูกหลานนับเงินไม่รู้เรื่องเลย
อืม
อ่ะก็ เป็นอย่างนั้นจริง
อืมอันนี้อาจารย์ไปสำรวจมาแล้ว
ๆครับ
อืมพื้นที่ตรงนั้นเป็นชัยภูมิที่เหมาะกับการทำฮวงซุย
ครับ
การทำฮวงซุยพื้นที่ฮวงซุยกับพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยนี่มันต่างกันไหมฮะ
เหมือนกันแต่ดีกว่า
ฮวงซุยดีกว่าหรือว่าไง
ดีกว่า
อ๋อคือต้องทำที่อยู่ของคนตายให้ดีกว่า
คือไม่ใช่อย่างนี้ถ้าพูดถึงฮวงจุ้ย
อืม
พูดถึงทำเลพูดถึงพลัง ที่สำหรับคนตายเป็นที่ตายตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากฝังแล้วจบ
อืม
เพราะฉะนั้นในการคัดเลือกเนี่ยจะต้องคัดเลือกที่ที่ดีที่สุดเพื่อให้พลังเนี่ยมันแสดงผล
อืม ครับ